จะลูกเคยไอ้นี่ไปฝากเงิน
หมื่นสามพันหกสามพันสามร้อยหกสิบ
นี่หยัง
ต้นดอกเงิน
หมื่นหนึ่งพันหกสิบบาท
หมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ
เออ
หมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบบาท
หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ
โอ้ย ป้าเป็นผู้
คนก็ได้นะน้องมัน
ป้าเป็นผู้แบก
แม่เน้นบ่แม่อ้อยมันบอกว่ามันมีป่าว่า
ก็ลงท้ายสามร้อยหกสิบ
เออหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามพันหกสิบ เขาจะแดงฉันมันเกินหนาก็ จะไปถวายพระ เดี๋ยวเพิ่งกับโพสต์ไปเนี่ยพระ
แม่น
เออ เอา สามสามหกศูนย์
หนึ่งหนึ่งสามหกศูนย์
ข้าวเดียวได้สามเดือนเลย
หนึ่งหนึ่งสามหกศูนย์
คอยมีจิตนาได้เยอะ ขึ้นจะไปห้องกับตุ่มขึ้นข้างตุ่มเลย พญาโรว่าประต้องเฮ็ดได้กินได้อย่างเจ้าไปหากินนั่นใจ
มือใดฮะนี่ มืออื่นติ
มือกับไปตักบาตรมืออื่นไปห้องกับตุ่มนี่แองมาเออ ตามดาราไปใส่ดาราไปที่บ้านไม่อ่อยไม่ใส่
ไม่สมปอง หัวก็ตายฉันพ่อสองเดือนอยู่
เดี๋ยวพ่อเสีย
ไปใส่
เอาเอามือนั่นล่ะ
เพิ่นเห็นแล้วเลย
เอามือนั่นล่ะ
พอพระอาจารย์ก็เห็นแล้วเลยว่า
ก็ใช่ ตายแล้ว
อืม
เออตายแล้ว
ประกัน
ไปเจ้าเอาเขาแล้วแม่นบ่ เขาแม่ก่อนเรียนส่งทางไป โตไปเบิ่งอีน้อย
ไปเบิ่งลูกน้อง
เป็นหยัง
อีน้อยรถ
ลูกน้องถือหัวโคม
ง่วงอีน้อยง่วงโค้มหนามุนเหมือนอย่าว่าตาย
ผู้ใด
แล้ว
ตายฟื้นขึ้นมา อันแม่นตกสายมันแล้วเลย
จะล้มไปเลยนะ ผู้ใด ขอหน่อย
อีน้อยหวน
เอาหน่อยทำผ้านี่บ่ ตัวเงินหวน โอ้ อันนี้มันบ่หลายเทื่อเลย
จูงงัวเลยจะย่างออกก่อนย่างน้ำก้น
ขาย ขายทันทีเลยพะนะขาย
ถือแส่
เอาไปให้คอยแน่พะนะให้จักบาทคอยก็เอาพะนะบอกอันพ่อค้า
ขายเลย
เออขาย
ขายทิ้งไปเลย
มันบ่พูน ว่าบ่ดี ว่าบ่พูนมันหนีจุ่ม
อย่าว่าตาย
แล้วมันมันหนีขึ้นนี่จะไปย่างข้างหน้า มันก้มจะงองต้องย่างข้างหลัง
ดินกับดินเจี้ยนเจี้ยนอย่าว่าตายพะนะ
เสียแส่นี่ต้องถือไว้เลยนำเลยมันถือถือใจเจ้าของตัวนั้นคนที่ประมาท
แต่พ่อคอยเอาว่าได้ไม่ใช่ก้อยเจ้าสิเฮ็ดจังไดเจ้า
ป้าจะกินบักตวงบ่ป้า
เจ้าก็ขาย เจ้าสิขายเจ้าก็ขายไปเลยไปเอาบ่ได้ให้ไม่ยุ่นกินกับพ่อซอกแซกนี่แม่
เอาแก้ แก้
ส่งบักม่วงมาให้ข่อยแหน่
ล่มตายไปแล้วนั่นเด้อ
ข่อยสิไปปาดใส่ข้าว
ระวังเอียงว่านี้ขึ้นเนี่ยมันไปย่างข้างหน้า
พี่น้องข่อยนะเอาเอาให้พี่น้องข่อย
มันจูงมันตัวน่ะ
จะไป
เรื่องก้มตัว
แล้ว กับสุก
เอาแม่มันอยู่
ลงไปลงไป อันนี้สุก
มาพาพี่
หวานบ่
สบายใจแบบนี้ แต่ว่ามันบ่นตายแล้วทีละเดียวเนาะ ไอ้นั่นก็ล่มไอ้นั่นก็ไอ้นั่นเลย
อันนี้
ดีต้นไปเห็นหยัง
ตื่นขึ้นมาเนาะสรุปมันตื่นขึ้นมาบ่รู้จักว่ามี
หมอ เลี้ยงหลานมันก็บ่เลี้ยงซื่อๆ
ไม่ใช่เปียกก็ไม่ใช่เปียกก็น่าอิ่มแท้
แก้วอยู่
โอ้
ยินนี่อย่าง
ย
ว่าสิกินคักๆเนาะอ้ายก็บ่คัก
กินอิ่มกันหมดแล้วหนีกันหมดแล้ว สวัสดีค่ะน้องป้าออน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องป้าออนมากๆเลยค่ะ คนเดินทางค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องป้าออนทักทายคนเดินทางค่ะ
อืมจะมัน
ขอบคุณมากๆค่ะเอาเอาเลยเพียก
เอามวน ลาลาอันตุขอถุงเนี่ยอยากได้กระปุ้น จ้ะ ไปไปไปใส่อันนั้น แกงก็บ่เอาแล้วก็เดี๋ยวน้ำซ้ำร้อน น้ำซ้ำร้อนนี่เนาะ
เอาเอาเอา
อืม มันอิ่มบ่ล่ะมันก็นอน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
อืมของห่วงนอนเลย แบบสิบ่ได้นอน
ยี่สิบสี่ล้านดวงตาค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะน้องป้าออน
ถ้าข่อยนุ่งเสียมาถึงข้างก็ไปเปลี่ยนมาก็ได้แม่
เอาแค่เดียวนี้ก็ได้ตัว
แม่แก่อยู่นี่ล่ะ
เออ
อันอันอันกินหรือยังลูก
กำลังจะมาทำกิน
จับจังไหนล่ะจับ กินแค่ปลาแดก
ขอบคุณนะคะ น้องป้าออนขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ตัว
เดี๋ยว ละ
ของหวานที่แม่
มาให้แกนั่นบอกม่วงเป็นกินกับอัน
ละนี่แม่แค่นี่แม่จักบาทนะแค่หยังเนี่ย
เอาอันนั้นไว้ตั้งแต่ที่วัดพุ่น
ที่หยังก่อน
อันนี้บักม่วงเอาไว้ตั้งแต่อยู่วัดพุ่นอันนี้หยังก่อน
น้ำยา น้ำยานี่
นี่บอก
หนู
ฮะ
ปู่กินข้าวยัง
ตักไว้แล้ว พ่อไม่อยู่แล้วที่จะไปอ่ะ
ฮะ
ที่จะไปอ่ะ
ไปไหน
อยู่ละ
ฮะ
แม่จะมีแบ่งร้อยบ่
ไปใคร บ่มีหน่อย
ถ้าใบเดียวแลกกับเงินได้ก็เอาอยู่ ใช่
ไปซื้อของแล้ว หมูน้อย หมูน้อยจ๋าขอบคุณนะคะ หมูน้อย จะไปเล่นกับใคร
แม่พิมพ์
ขอบคุณค่ะ น้องป้าออน ขอบคุณนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ
ตักมาเยอะแบบนี้นี่เอง
อืม มีอย่าง
ยัง ยังก็บ่มีละ เนี่ยเอ้ย พี่อ้อยคนสวยสวัสดีค่ะ
ไปหาอย่างมาให้แม่
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปหาอย่าง
น้องปู ขอบคุณนะคะ
เอาแล้วเก็บถุงเนี่ยเดี๋ยวลาบ
มาทานข้าวด้วยกันค่ะ
เอาหนึ่งช่วงกันนะ แก้ว พูดถึงเขา ของหวานเลย บอกว่า
ทุกอย่าง น้อย
แก๊สกับเมดได้มือนี้ ลำบากคือแก๊สหมดเลยเนาะ
ลูกหมูน้อยจ๋าจากน้องป้าออนนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะผาแดงนางไอสวัสดีค่ะ
เอ๊ะใส่ถุงแลนหลุดแม่มันจะไง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
ของหวาน
หมูน้อยคนน่ารักจ๋าจากน้องปูค่ะ แม่ปูสวัสดีค่ะ จากน้องป้าออนนะคะ
เออยังแบบมวนเนาะค่ะ
แม่ออนสวัสดีค่ะ จากน้องหมูน้อยค่ะ ป้าออนสวัสดีค่ะ จากน้องปูนะคะ
เออ มันมีหนองมวนเนาะ
แม่ปูสวัสดีค่ะ จากน้องหมูน้อยค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวต้มมัดเลย
เอาเก็บไปนะลูก
<laughs> เสร็จแล้วค่ะน้องปูขอบคุณนะคะขอบคุณน้องปูมากๆนะคะ
ลาเก็บไปลูกอ่ะ
กำลังใจจากน้องป้าออนค่ะ พี่ผาแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากน้องหมูน้อยนะคะ
อุ้ยกล้วยบวชชีหนูกินได้ไหม
ขอบคุณมากๆค่ะ กินได้เอามากินเลยลูก
อะไรลูก กินเลยลูกกินเลย
คุณผาแดงสวัสดีค่ะ จากน้องป้าออนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณน้องป้าออนมากๆค่ะ
เย็นไหมลูก
หาเล่นน้ำชีกันเถอะเรา
ก็ดีนะ
ไปไหมไปเล่นน้ำชีกันไหม
ไป
น้ำซี่ใส่เลย น้ำซีโนนบอก
ไป
บอก
บ้านไหนวุสี่หัวโน่นทันตัว
มันปู่ จอย
น้ำบักจ้อย
มีหม่องใดเที่ยวอยู่หันมันบ่มีหม่องเที่ยว
ขวัญไปเล่นชีไหม
เล่นน้ำซื่อๆเนาะ
ขวัญ ไม่ไม่รู้ว่าชีไหนบ้านเนี้ย
น้ำคลองซื่อๆนี่ล่ะบ้านพ่อใหญ่จ้อยมันบ่มีหม่องเที่ยวดอก
ไหนแกบอกว่ามีน้ำชี
มีอยู่
มาช่วยห่อแต่ไม่ได้กิน <laughs> ขอโทษด้วยค่ะน้องปูหมดเลยค่ะหมดแล้วค่ะ
มีหยังดอกกันไปมันก็ต้องซี่หัวโน่นพุ่น
โอ้ยขอบคุณนะคะ มาช่วยห่อข้าวต้มเลยไม่ได้กินเลย ขอบคุณมากค่ะ
มีหม่องเที่ยวดอกแถวบ้านเฮานั่น
คุณผาแดงสวัสดีค่ะ จากน้องป้าออนนะคะ
แต่ไม่ไปแล้วเถอะ
คุณผาแดงสวัสดีค่ะ อะไรอยู่ลูก
นี่คือข้าวที่ได้กินมื้อแรกอะ หนูรอหมูละลายจะได้ทอด
แม่อยากเอย ได้ข้าวเหนียวมูนไปขอให้เขามาให้หน่อย ไม่มี นี่ไม่เก็บไว้อยู่
อยู่ในกะละมังอยู่บนโต๊ะนี่ข้างใน
ไปตักมาเลยก็ได้ปะ
ข้าวเหนียวดำ
เอามาให้ยายจักหน่อยๆบ่หลายเด้
ไปยกกะละมังมาโหลด
มันใส่บักม่วงหน่อย
อืม เราต้องยก
นี่บักม่วงน้อยอยู่นี่น้อยเดียว
สรุปเอา
เอาให้ยายเปียกด้วยข้าวเหนียวมูน
อืมไม่ต้องเยอะนะลูกเด้อ
แล้วก็ใส่ถ้วยมาให้แม่
มันมีไม่เยอะหรอก
ถ้วยไม่มีเลยแม่
อะไรก็ได้ใส่มา
เล็กน้อยมื้อนั้นเมื่อหรอบ่
ไผ
สองคน
บัว พี่อ้อยได้กิน หรือเปล่าคะข้าวต้มมัด ได้กินมัดเดียวค่ะ ไม่ได้ใส่กะทิค่ะ น้องปูไม่ได้ใส่กะทิค่ะ ไม่ใส่กะทิค่ะ กินได้ค่ะ ไม่ใส่กะทิค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อยสวัสดีค่ะ
ยายยายเปียกเด้อบ่ได้เป็นยายอ้อยสั่งเด้อ ยาวหลายเด้อ
ง่ายคนสิสั่งไปยัง
เว้ยไปล้างถ้วยใส่เขาก็
เก็บเลยเสร็จแล้วเก็บเลย
เดี๋ยวเนี้ยกินเมียหายบักเอง จะสิไปทางใด
สวัสดีค่ะ
มันสิไปวัด
น้องน้ำอ้อย กินข้าวกันค่ะ กินข้าว
ไปวัดตำบักฮุงประเทศไหม
แบบชีวิตบ้านๆค่ะ น้องน้ำอ้อยมากค่ะ
ตำไปลูก
ขอบคุณค่ะ
เขาคือว่าเขาสิตำบักฮุงประเทศอยู่
เลิฟซีดขอบคุณค่ะ น้องน้ำอ้อยขอบคุณเด้อค่ะ
อันนี้ตอนนี้
สวัสดีค่ะแม่ปู จากน้องน้ำอ้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าออน จากน้องน้ำอ้อยค่ะ คุณไพบูลย์แม่อ้อย สาวน้ำอ้อยดีจ้า ขอบคุณนะคะ คุณไพบูลย์ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณน้ำอ้อยสวัสดีค่ะ จากน้องป้าออนค่ะกำลังใจค่ะอ๋อไม่ได้ใส่กะทิเหรอไม่ได้ใส่กะทิค่ะ ถ้าเป็น ห่ออีกอย่างถึงจะใส่ค่ะ น้องปูอันนี้ไม่ได้ใส่กะทิค่ะข้าวต้มมัดค่ะ ถ้าเป็นทางใต้จะใส่กะทิ อันนี้ไม่ได้ใส่ค่ะ ถ้าใส่กะทิ พี่อ้อยกินไม่ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ป้าออนดีจ้า จากคุณไพบูลย์ค่ะ พี่น้ำอ้อยสวัสดีค่ะ จากน้องปูนะคะ คุณไพบูลย์สวัสดีค่ะ จาก น้องป้าออนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณไพบูลย์สวัสดีค่ะ จากน้องปูนะคะ แม่ปูดีจ้า จากคุณไพบูลย์ค่ะ ขอบคุณนะคะ หันไปหากล้วยไม่มีอะไรดูต้องไปดูกล้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยายยุพิน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณยายยุพินมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะอ้ายไพบูลย์จากน้องน้ำอ้อยค่ะ พี่ยุพินสวัสดีค่ะ จากน้องป้าออนนะคะ กำลังใจจากน้องป้าออนค่ะ ขอบคุณนะคะ ยายยุพิน ดีจ้า จากคุณไพบูลย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายยุพิน จากน้องน้ำอ้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องน้ำอ้อย สวัสดีค่ะ แม่อ้อยและ ทุก ท่านค่ะ จากคุณยายยุพินนะคะ ขอบคุณนะคะกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะน้องป้าออน ลมวันนี้มีลมหน่อยขอบคุณค่ะ น้องน้ำอ้อยขอบคุณเด้อค่ะ น้องน้ำอ้อยขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณน้องป้าออนค่ะ กินข้าวเสร็จไม่มีอะไรดู มีแต่ จ้าจ้า ยี่สิบห้านาที ขอเวลายี่สิบห้านาทีแม่อ้อยก็จะลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องป้าออน ขอบคุณน้องป้าออนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณน้องป้าออน ขอบคุณน้องน้ำอ้อยนะคะ ขอบคุณยายยุพิน ขอบคุณน้องปูครัวบ้านชัดนะคะ ขอบคุณคุณไพบูลย์ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ
แกงผู้ใดว่างอยู่เลยเป็นมากูตัว
ขอบคุณนะคะ น้องปู ขอบคุณมากๆค่ะ ยี่สิบห้านาทีพี่อ้อยขอลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ
เพิ่นบอกเอาไว้ถามไม่ไงช่องน้ำปาดไป
ทำให้ก่อน
มีช่อง
เหรอ
ช่องกับปากกับตุ้น
ลงแล้วค่ะน้องปูขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องเพนขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาให้กำลังใจขอบคุณน้องเพนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่อ้อยขอบคุณค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้มีต้อยเรื่องใหม่อีก